หมายทางด่วน เหมือนเดิม แต่ว่าก่อนหน้านี้ น้ำมัน แห้ง ตอนนี้ฝนมันตกนะครับ ผมก็เลยจะลองมาตีดู เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ลูกยอนะครับ แล้วก็สายฟิน พี อี สอง นะครับ แล้วก็คันฟิน Aftershock Type ทู นะครับ แล้วก็สายหน้าเป็น ไทฟินนะครับ สี่สิบบ่จำไม่ได้แล้ว น่าจะสี่สิบ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าวันนี้มันจะมี ผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ พอดีผมได้ยินเสียง มันมีการ ไล่ลูกปลาอยู่ตรงนู้นนะครับ เสียงกัดสนั่นเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ กัดเหยื่อเราหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันครับ จะมีเหรอวะ อะไรแล้ววะ มันปลาหรือมันอะไรวะ อือหือนี่ไงโอ้โหไซโลไอ้เหี้ย โดนโดน เอาแล้ว ไอ้เหี้ยจะหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ไซโลก็มา โอ้ย เจ็ดเค นี่นะครับหมาย ใต้ทางด่วน โอ้ ลูกยอครับ สุดยอดจริง